สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะหลังหวยออกนะครับ งวดนี้นะครับ ก็หวยกระดานก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับแต่ว่าผมเนี่ยนะไม่ได้เต็งแต่ได้โต๊ด <laughs> นะครับเดี๋ยวจะขึ้น ภาพให้ดูนะครับว่าไอ้หกศูนย์สามเนี่ยนะมันไม่ได้ ตรงๆแต่มันเป็นหกสามศูนย์ในหวยกระดานมันก็เลยได้แค่โต๊ดนะครับถ้าออกหกสามศูนย์เนี่ยนะก็จะได้เต็มมากกว่านี้แต่ว่าเราก็ยังไป concentrate กับเบอร์แปดเยอะไปหน่อยนะครับ เรามั่นใจว่ามีแปดมีห้าแน่นอนมันก็เลยกลายเป็นว่า ได้โต๊ดมาไม่ไม่คุ้มค่าค่าเสียไป <laughs> นะครับแต่ก็ยังได้นะครับนะพอได้เท่าทุนนะครับไม่ได้เสียไปหน่อย ว่านึกว่าแบบว่าคราวนี้เนี่ยนะครับมั่นใจมีแปดมีห้า ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับแต่สามเนี่ยก็ยังโอเคก็คือเราบอกว่ามีแปดมีห้ามีสามนะครับนะมันก็ยังมาตามนั้นนะยังมาตามนั้นให้อยู่นะ ตอนนี้ อย่างที่ บอกนะครับว่าเรามีข่าวดีนะครับมาบอกว่าคือหมายความว่า สมเด็จโตเนี่ยนะครับนะ แฟนๆเนี่ยนะครับให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับนะก็ยังเข้ามานะถามไถ่กันว่ายังเหลือไหมยังเหลือไหมนะครับก็เลยติดต่อกลับไปทางวัดเนี่ยก็เลยได้มาอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง สมเด็จที่ว่าเป็นพระสำเร็จเนี่ยไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังได้ องค์ประธานหลักนะครับองค์ประธานหลักก็คือสมเด็จโตรุ่นเจ้าสัว ซึ่งข้างหลังเนี่ยมันมีบาร์โค้ดเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่า บาร์โค้ดจะอยู่ซ้ายกับขวาขององค์พระเนี่ยอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับก็เอาไปเป็นตัวเลขเสี่ยงโชคได้นะครับ แล้วก็เราก็จะมี ตัวแทนที่ว่า พระสำเร็จหมดไปแล้วเหลือแต่หลวงปู่โตนะครับแล้วก็มีใบโพธิ์ ที่เรามียันโภคทรัพย์แล้วก็จะมี น้ำมันน้ำมนต์นะครับสามร้อยแปดสิบเก้าวัดนะครับ สามอย่างนี้นะครับชุดนี้นะครับ เราจะผูกดวงให้ด้วยใน ใบโพธิ์อันนี้เนี่ยครับ เราจะล้อมยันโภคทรัพย์ไว้ให้ คือคือว่าจะทำให้คนที่ผูกดวงแล้วเอายันโภคทรัพย์ล้อมดวงเนี่ยจะมีโชคลาภนะครับนะจะได้มี เงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับนะก็ถ้าสมมติว่าท่านบูชามาชุดหนึ่งราคาเท่าเดิมครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเราจะผูกดวงให้ท่านด้วยแล้วก็ลงณให้นะครับ ใส่ลงไปในยันโภคทรัพย์นะครับแล้วก็เอาเนี่ยไปแขวนไว้ที่ หิ้งพระของท่านนะครับนะเพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลนะครับนะ เวลาจะสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอพรได้จากสมเด็จโตแล้วก็จากยันโภคทรัพย์แล้วก็ หัวเชื้อของน้ำมนต์สามร้อยแปดสิบเก้าวัด ชุดหนึ่งก็ราคาเดิมครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีไม่เยอะนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยครับทางไลน์เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับเป็นเบอร์ไลน์ครับผมนะ เป็น ไอ ดี ไลน์ไปที่เพิ่มเพื่อนใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไป เดี๋ยวไลน์ก็ขึ้นแล้วเราก็ติดต่อทางด้าน ไลน์กันอีกครั้งหนึ่งให้รายละเอียดกันนะครับนะรีบโจมาเลยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยนะครับวันเดียวหมดครับนะเอามาสิบกว่าองค์นะวันเดียวหมดเลยนะครับก็เรียกว่าอกหักกันไป สองรอบแล้วนะครับรอบนี้รอบที่สามแล้วนะครับรอบนี้รอบที่สามนะครับก็ได้มาอีกหน่อยหนึ่งนะครับนะ แล้วก็ได้ใบโพมาด้วยนะครับก็ถือว่ามีสมเด็จโตมีใบโพนะครับนะใบโพที่มียันโภคทรัพย์แล้วเดี๋ยวผมจะผูกดวงให้ท่านคนที่ จองมาโอนเงินมาเนี่ยจะต้องแจ้งชื่อนามสกุลวันที่เกิดเดือนเกิดปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดมาผมจะได้ผูกดวงลงไปในยันโภคทรัพย์และปลุกเสกให้แล้วให้ท่านเอาไปแขวนไว้ที่หิ้งพระนะแล้วก็เอาไปสวดมนต์ขอพรได้แล้วก็น้ำมนต์เนี่ย นะฉีดก็ได้นะครับก็เป็นการเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะทีนี้เราก็ มาเข้าเรื่องกันนะครับ ก็คือ เทปแรกจะเป็น เก้าขั้นตอน นะเทปที่สองก่อนหวยออกหนึ่งอาทิตย์จะเป็นโค้งสุดท้ายเป็นการสรุปตัวเลขและก็โชว์หวยกระดานนะครับ คราวนี้นะครับคงไม่ได้เป็นสัญจรแล้วมันก็จะกลับมาที่นนทบุรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวยงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะสิ้นสุดการออกรางวัลประมาณบ่ายสี่โมงเย็นจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเป็นวันเสาร์ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่ปีเถาะนะครับ นะ ข้อหนึ่งหวยออกวันเสาร์ย่อมมีเลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดก็จะมาอีกนะครับคราวที่แล้วลงล่างเจ็ดเก้านะครับซึ่งผมเสียดายมากเลยหวยกระดานผมเนี่ยครั้งแรกผมเขียนเจ็ดนะแต่ผมก็ดันไปเอาออกซะเนี่ยนะครับไม่งั้นผมก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง <laughs> เราไม่ชอบเจ็ดไงเลยเปลี่ยนหวยกระดานนะครับ เลยถูกแค่สามตัวโต๊ดนะครับ นะก็คือหวยออกวันเสาร์มีเลขเจ็ดงวดนี้ก็น่าจะมีเจ็ดนะครับ แล้วก็ข้อสองหวยออกวันเสาร์กลางเดือนนะครับหวยออกวันเสาร์กลางเดือนมี หนึ่งสี่เจ็ดหรือสองสี่เจ็ดนะครับให้ท่านเลือกนะครับ ข้อสามเลขวิ่งอาจารย์สิงห์ทองวันเสาร์มีห้ามีแปดมีหนึ่งให้ท่านเลือกครับ ข้อสี่หวยออกวันเสาร์นะหลักร้อยมีหก หนึ่งหลักสิบมีหนึ่ง สอง ห้า หลักหน่วยมีสี่นะครับ นะแสดงว่ามีสี่มีเจ็ดเนี่ยนะน่าสนใจนะครับ ข้อห้าหวยออกเดือนมีนาคมมีเลขสาม แปด ศูนย์ให้เลือกนะครับ ข้อหกตารางเลขล็อกนะครับเขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่านะ มีเลข เลข เลขสองสวยสมมติมีเลขสองสวยที่ว่า งวดนี้เนี่ยนะครับจันทร์ <coughs> ขอโทษครับ จันทร์เนี่ยนะครับในในราศีจักรเนี่ยมันเป็นมหาอุด ใน นวางจักรเนี่ยนะครับมันเป็นเกษตรเพราะนั้นงวดนี้น่าจะมีสองนะครับนั้นแล้วถ้าหากว่า ข้อหกตารางเลขล็อกเนี่ยถ้าเด่นสองก็มีสอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง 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 เก้านะครับให้เลือกครับ ข้อเจ็ดสัตตเลขหวยออกวันเสาร์นะสองก็เป็นทนังอีกเช่นเดียวกันดังนั้นแล้วสองมีแน่ๆสี่มีแน่ๆเจ็ดมีแน่ๆมีสองมีสี่มีเจ็ดนะครับ นะแล้วห้าเป็นโภคาห้าก็มีลุ้นครับห้าก็มีลุ้นแสดงว่า มีสี่ตัวแล้วที่สวยก็คือมีเจ็ด มีสี่มีห้ามีสอง เจ็ด สี่ ห้า สองนะครับสวยแล้วนะโอเคนะ จำไว้นะครับแล้วก็มีข้อแปดทักษามหารูปสามก็ยังเป็นเดชสองก็ยังเป็นสีนะครับสามก็ยังสวยอยู่นะครับ สามก็ยังน่าน่าจะมีลุ้นนะครับ นะ ห้าเป็นมนตรีนะครับกาลีนี่นะเป็นเบอร์สี่นะครับมูลละเป็นกาลีเพราะว่าหวยออกวันเสาร์สี่จึงเป็น ตัวกาลีของวันหวยออกนะครับ แล้วก็ข้อเก้าดวงไทย ลัคนายังอยู่ที่ราศีกรกฎธาตุน้ำ อาสเลสะนักษัตริย์เลิก เกาะสมโนเลิกยี่สิบสามองศากว่านะครับก็เท่ากับว่าลัควรสังสะจึงเป็นเลขแปดนะครับนะจึงเป็นเลขแปด นั้นแล้วตัวชี้เป้าก็คือเบอร์สองกับเบอร์แปดนะครับ แล้วก็ เบอร์สองมันเป็นตนุลักษ์ด้วยนะครับ นั้นแล้วถ้าสองเป็นตนุลักษ์ของราศีกรกฎแล้วสองเป็นเกษตรในนวังจักรนะครับ นะแล้วมันก็ยังเป็นราศีจักรก็ยังเป็นมหาอุดแม้แต่ในตียางจักรเนี่ย มันก็ยังไปอยู่ในราศีมังกรนะครับนะมันก็เท่ากับว่า จันทร์เป็นปู่เอกงั้นงวดนี้ จันทร์เด่นมากนะครับจันทร์เด่นมากๆเลยนะครับ จันทร์นี่ก็น่าจะอยู่ที่ในหลักของหลักสิบนะครับอย่างที่ข้อสี่บอกนะครับนั้นแล้วอาจจะเป็นสอง สี่ เจ็ดก็ได้หรือเจ็ด สี่ สองก็ได้เจ็ด สอง สี่ก็ได้ใครจะไปรู้เนาะครับ ดาวลัควรสังสะเป็นเลขแปดนะครับนะ ดังนั้นแล้วเบอร์ห้าเนี่ยมันก็จะเป็นกาลีนะของของลัควรสังสะนั้นเบอร์ห้าก็น่าสนใจนะครับ กาลีเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาได้ครับ แล้วทีนี้จุดเจ้าชะตามีหกจุดนะครับ นะเราจะ ดูว่าเขาเกาะนวางอะไรตียางอะไรนะครับ ลัคนาราศีกรกฎนะครับ นะจันทร์เกาะ นวางแปดบ้านราหู คือในศาสตร์ของผมนะครับแปดคือศูนย์ ศูนย์คือแปดนะครับแล้วหกคือเก้า เก้าคือหกนะครับ นะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าแปดไม่มาก็ศูนย์มาอย่างงวดที่แล้วอ่ะ โอ้โหเราเทไปที่แปดเยอะมากเลยนะครับเพราะแปดเด่นมากเลยแต่มันก็มาศูนย์ซะนี่นะครับ นะแล้วก็ตียางห้าราศีมีนนะ ตนุรักเบอร์สอง เกาะนวาง เกษตรบ้านตัวเองนะแล้วก็เกาะตียางมังกรนะครับเป็นปู่เอกนะครับ นะแล้วนั้นแล้วมันสองอยู่บ้านตัวเองด้วยแล้วสองอยู่บ้านเบอร์เจ็ดด้วยนะมีสองมีเจ็ดอย่างที่บอกนะครับ นะ แล้วก็ เบอร์แปดลัคทวารสังสะก็ อยู่ที่บ้านมังกรนะครับเป็นมหาจักรนะครับนั้นแล้ว ลัคทวารสังสะก็ชี้เป้าเบอร์เจ็ดนะครับนะจันทร์ก็ชี้เป้าในตียางเป็นเบอร์เจ็ดนั้นเจ็ดน่าจะมานะครับ แล้วก็ ราหูที่เป็นลัคทวารสังสะก็อยู่ราศีพิจิกเป็นมหาอุดนะครับบ้านเบอร์สามทสมเนี่ยมันกุมศูนย์แน่นเลย งั้นงวดนี้ต้องมีศูนย์อีกแน่นอนนะครับ งวดนี้ต้องมีศูนย์อีกแน่นอนเพราะทสมเนี่ยในนวางจักรก็กุมศูนย์ ในตียางจักรก็กุมศูนย์ทสมกุมศูนย์นะทั้งนวางจักรและตียางจักร นะทสมกุมศูนย์นะในนวางจักรบ้านพิจิก พอเข้าไปในตียางจักรเนี่ยทสมกุมศูนย์ในบ้านเบอร์ห้านั่นแล้วเนี่ยเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์เจ็ด นะ นี่มีให้ลุ้นนะครับเดี๋ยวเอามาเขียนเป็นหวยกระดานให้นะครับ อาทิตย์ชี้เป้านะครับก็คืออาทิตย์กับจันทร์เนี่ยอยู่ในนวังจักรจะอยู่บ้านราศีกรกฎนะครับ ชี้เป้าเบอร์สองเลยนะครับตียางห้าเห็นไหมก็ยังชี้เป้าห้าอีกแล้ว นะดังนั้นแล้วตัวนี้ที่บอกว่าอ่าอาทิตย์ก็ชี้เป้าเบอร์สอง สองก็มีพละกำลังสูงดังนั้นแล้วงวดนี้น่าจะมีสองนะครับมีสี่มีเจ็ดนะอ่าแล้วก็มีห้านะครับ อ่าอันนี้น่าสนใจแล้วศูนย์เนี่ยที่บอกว่ามันกลุ่มกันแน่นเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์มาครับนะมีสิทธิ์มานะ ก็ เก้าขั้นตอนก็มีแค่นี้นะก็คือสรุปให้ฟังว่ามันมีเลขเจ็ดเลขสี่นะครับเลขสองเลขห้าเลขศูนย์นะครับนะ แล้วทีนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยนะครับนะจองมาไม่ทันก็เยอะในการที่จะสักคิ้วนะครับ สักคิ้วสีฝุ่นเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นนะครับในราคาใหม่นะครับที่ สามพัน บาทนะครับแล้วก็สักคิ้วสีฝุ่นผสมหกมิติ จะอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ ถ้าหากสักคิ้วสีฝุ่น ผสม ลายเส้นนะครับเสมือนจริงนะครับก็จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะครับก็คือถ้ามาคู่จะลดให้คนละห้าร้อยบาทนะครับจะลดให้นะก็ถือว่าไม่แพงนะยังมีโอกาสที่จะให้ราคาพิเศษอยู่นะครับนะแล้วถ้าหากว่ามาเดี่ยวเดี๋ยวทาง ลูกสาวผมเขาก็จะจับคู่ให้เองนะครับอย่างเช่นบอกว่ามีคนนี้จองเข้ามาหนึ่งคนคนนี้จองเข้ามาหนึ่งคนเดี๋ยวก็จับคู่ให้ มาคนเดียวจะเราจะจับคู่ให้ถ้ามาสองคนก็ไม่ต้องจับคู่ก็มาได้เลยนะครับนะเราก็จะให้ราคาพิเศษลดลงไปคนละห้าร้อยบาทนะครับนะส่วนของผมนะครับนะก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังมีเครื่องรางของขลังแล้วก็มีการแก้นะครับสำหรับคนที่มีปัญหาชีวิตนะครับก็คือดวงพิชัยสงครามนะครับ นะดวงพิชัยสงครามตอบโจทย์ครับนะทำครั้งเดียวจบเลยครับไม่ต้องทำซ้ำนะไม่ต้องไปสวดอะไรทั้งนั้นนะครับก็คือ ให้ใครปลุกเสกอีกแล้วเพราะเราปลุกเสกให้แล้วนะครับเราปลุกเสกให้เรียบร้อยแล้วดวงพิชัยสงครามของผมมันมีข้อเด่นนะครับมากกว่าอาจารย์ท่านอื่นตรงที่ว่าเรามี ยันยี่สิบเจ็ดเลิกแก้ดาวลูกพิษกับร้ายเป็นดีข้อสองนะเรามีมหาจักรีโลกศาสตร์เสริมดวงที่ขาดลงไปเช่นเราขาดเรื่องโชคลาภขาดเรื่องการเงินขาดเรื่องสุขภาพการงานครอบครัวความรักเราก็เอาตรงนี้เติมเข้าไปให้นะครับเป็นการเสริมดวง ข้อสาม เรามียันกับชะตาแล้วก็น้ำมนต์ปราบเสนียดนะครับนั้นเราพอเราเอามนต์ปราบเสนียดเนี่ยล้างดวงชะตาขับไล่อวมงคลออกไปแล้วนะครับ เราก็ใช้ยันกับชะตาสวดซ้ำลงไปเพื่อที่จะให้มหาจักรีโลกศาสตร์นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์และทำงานเสริมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อแก้ดาวลูกพิษแล้วเสริมดวงแล้วล้างดวงชะตาแล้วดวงชะตาสงครามเนี่ยนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยท่านเอาไปใส่กรอบนะครับแล้วก็สวดมนต์ บทที่ให้ไปเป็นชีตทั้งหมดมีแปดหน้ากระดาษนะครับก็เคยติปิโสรัตนมาลาหนึ่งร้อยแปดบทพุทธคุณห้าสิบหก ห้าสิบหกบทท่านต้องสวดให้หมดนะครับแล้วจะได้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งที่ขอเพราะหน้าสุดท้ายหน้าแปดเป็นหน้าอธิษฐานจิตนะครับ ส่วนวัตถุมงคลนะครับคนที่จะมาทำ สักนาฬิกาลิ้นทองสักหน้าหน้าทองหรือว่าซื้อเทียนชัยมหาเกตหรือว่า วัตถุมงคลใดๆก็ตามจะติดต่อมาที่เปิดโทรศัพท์ข้างล่างนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ รบกวนแค่นี้นะครับก็ที่ว่ามีข่าวดีแจ้งมาก็คือเรามี น้ำมนต์สามร้อยแปดสิบเก้าวัดบวกใบโพที่เป็นยันโภคทรัพย์แล้วผมจะผูกดวงลงไปในนั้นให้แล้วปลุกเสกนะใส่ลงไปในดวงให้นะครับท่านที่จองมาเราก็ต้องขอชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดเพื่อที่ได้ใส่ดวงลงไปนะครับลงไปในยันโภคทรัพย์แล้วก็มี หลวงปู่โตรุ่น เจ้าสัวนะครับซึ่งมีบาร์โค้ดอยู่ข้างหลังนะครับขึ้นรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีบาร์โค้ดอยู่ซ้ายขวาอยู่ด้านหลังนะครับก็เอาไปส่องดูนะครับเผื่อจะไปเสี่ยงโชคแล้วอาจจะโชคดีก็ได้นะครับแล้วก็เรื่องสักคิ้วนะครับนะเราให้ราคาพิเศษที่มาคู่มาคู่เราให้ราคาพิเศษแล้วก็ดวงใจสงครามนะครับก็มีแค่นี้แหละครับรบกวนเวลาของท่านมานานแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะครับนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาในสิ่งนั้นนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ